เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Espresso Tycoon นั่นเองนะ เกมนี้ก็เป็นเกมนะครับนะตามชื่อเลยนะครับมันคือเกมจำลองสถานการณ์ให้เราเนี่ยบริหารร้านกาแฟนะครับนะแล้วก็ให้เราเนี่ยเรียกว่าได้เล่นแบบว่าสมจริงเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จัดโต๊ะอ่ะแล้วก็ทำการเปิดอ่าชงกาแฟจ้างพนักงานอะไรก็ว่าไปนะครับนั่นก็เกมนี้ก็ยังเป็น demo อยู่นะไปเห็นมาก็เออเกมมันค่อนข้างน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นหน่อยแล้วกันว่าเกมมันเป็นยังไงนะ Let's go โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาตั้งชื่อร้านกันก่อนละกันนะ เอ๊ชื่อร้านก็ต้องเป็นนี่สิ Jordy Cafe เออชื่อร้านอย่างหรูเลยว่ะ Jordy Cafe นะครับนะ ฟอนต์นะครับ เราจะเอาเป็นฟอนต์อะไรดีนะครับนะอ๋อโอ้การเลือกฟอนต์นะครับ มีเรียกว่าหมายถึงอ่าการเลือกฟอนต์นี่มีมีผลต่อกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร้านของเราด้วยนะครับนะโปรดดูด้านล่างนะครับนะ โอ้เราต้องเลือกเลยว่าเราเนี่ยทำร้านกาแฟเนี่ยให้กับกลุ่มเป้าหมายไหนนะ เออนี่ฮูกลุ่มนี้ก็ business นะครับนะก็จะเป็นแบบว่าพวกลูกค้าที่อยู่ในวัยทำงานนะ อืม ผมเอาอู้อันนี้ใช้ได้นะครับนะ นี่นี่คือจะเป็นร้านที่ผมสร้างมาเพื่อเหมาะกับนักเรียนเลยนะครับนะเพื่อเปิดให้กับสาวอ้อๆเลยนะ สีนะครับ ต่อไปก็เปลี่ยนสีอ๋อสีก็จะช่วยเพิ่มเรียกว่าลูกเรทลูกค้าอื่นๆ ให้มันดึงดูดตาดึงดูดใจอู้สีอะไรดีนะ อืม สีแดงดีไหม สีเขียวดีกว่านะครับ มันดูโดดเด่นดีนะคล้ายๆกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับนะเออในประเทศไทยนะโอเค พร้อมแล้วนะครับนะลุยกันเลย เอาละไหนเราที่ดูภารกิจนะครับนะก็อันนี้มันเป็นแบบเล่นแบบ demo นะครับนะก็คือจะมีสองโหมดที่เราเล่นคือโหมดฝึกซ้อมกับโหมดภารกิจนะครับนะก็ลองลองเลือกดูเลยแล้วกันนะโอเค เป้าหมายคือนะครับเราต้องได้ get rating ยี่สิบนะครับนะ get สาม golden bean นะครับแล้วก็สิบ get styling point ก็ไม่รู้นั่นคืออะไรนะครับนะโอ้ช่างมัน ตอนนี้พนักงานก็มาประจำร้านแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเออมีตังค์นะมีตังค์หนึ่งพันนะ เดี๋ยวเราเรียกว่าแต่งร้านสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอืมดูเหมือนว่า เก้าอี้มันดูน้อยไปนะผมว่านะ ตัวเดียวเองนะครับ เออเอาโต๊ะสักโต๊ะหนึ่งไหมอืมไหนนะมีโต๊ะไหนนั่งได้มั้งวะเฮ้ยไม่มีเลยอ่ะมีโต๊ะเดียวเองอ่ะมีโต๊ะนี้อ่ะโต๊ะนี้มันก็หลงโป๊งมากเลยอ่ะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงดีกว่าให้มันดูฉูดฉาดนะครับร้านเรามันต้องฉูดฉาดครับ นี่นั่งไปเลยสองโต๊ะไปเลย แล้วก็เก้าอี้นะครับ เก้าอี้ไป เก้าอี้นี้นะครับ แต่งแต่งไปนะครับ ฉูดฉาดฉูดฉาดอ่านี่ไงนั่งไปนะครับ เท่ๆนั่งแบบเท่ๆไปหนึ่งที โอเค เรียบร้อยนะครับนะ พอแล้วนะครับ ตอนนี้โต๊ะก็พร้อมอะไรก็พร้อม มาดูที่เมนูสักหน่อยแล้วกัน นี่ เมนูที่ร้านเรามีแต่ Espresso นะครับ เราจะเพิ่มเป็น White Americano เข้าไปด้วยนะครับ แล้วเราจะสร้างเมนูขึ้นมาเองหนึ่งเมนูด้วยนะ ซึ่งนี่ฮะเกมนี้สามารถสร้างเมนูขึ้นมาเองได้ครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบเก่งๆนะ เออ ถ้วยจะใช้เป็นถ้วยไหนเอ่ยนะครับ เลือกถ้วยก่อน อืมถ้วยก็มีผลต่อลูกค้านะครับนะคือเป้าหมายลูกค้าของเราคือ นักเรียนนะครับ เป้าหมายนักเรียนของเรามันก็เพราะว่าแก้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่บอกเอาชอบแก้วนี้แล้วกันนะ Coffee Layer นะครับที่เราจะใส่เข้าไปเออเริ่มเป็น อ่ะเอสเปรสโซ่สักนิดหน่อยนะครับนี่นักเรียนชอบ Espresso แล้วก็ใส่เป็นนมครับ นมเย็นอ่าแล้วก็ใส่เป็นน้ำร้อนเออ อ่า Espresso มันน้อยไปผมใส่ Espresso ให้เยอะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้มข้นนะส่วนนมเนี่ยก็นิดนึงน้ำไม่ต้องเยอะเออเราสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับนะผมคิดว่าก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะตั้งชื่อนะ ชื่อว่าเมนูนี้ชื่อว่า โจโจ้นะครับชื่อเมนูว่าโจโจ้เลยโจโจ้นะครับนะเออคล้ายๆกับจอร์ดี้แต่เป็นโจโจ้นะครับไปเวการ์ตูนซะแล้วนะครับนะ โอ้หรือว่าเราควรใส่ไซรัปดีไหมผมว่ามันไม่น่าใช่ประเด็นนะว่าเราต้องใส่ไซรัปนะครับนะโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็ save เลย แล้วเราก็เอาเมนูเจโจ้เนี่ยมาวางขายทีดิงนี่โจโจ้นะครับนี่คือเมนูตอนนี้ยังมีได้แค่นี้นะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลงตัวแล้วนะเดี๋ยวเราดูพนักงานก่อนนะครับติ้งดูสิพนักงานที่เราสามารถจ้างเพิ่มได้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีพนักงานแล้วแต่เลยบาริสต้า cleaner handyman นะครับนะสามารถจ้างได้หมดเลยนะครับนะอ่านี่ตัวเกมนี่ก็คือเวลาทำงานของเจ้าจอนนี่โดนนะครับก็คือพนักงานของเราอ้าว พนักงานผมจะออกเวรตอนกี่โมงเนี่ยสามโมง ชิบหายแล้วกูยังไม่ได้เปิดร้านเลยพนักงานการกูออกเวรแล้วครับ <laughs> นี่พนักงานหมดแล้วนะครับเออเราก็ต้องจ้างเด็กงั้นเราจ้างบาริสต้าเอ่อเวรอีกเวรหนึ่งแล้วกันนะเอานี้แล้วกันครับ แล้วก็เราจ้างเขา เราใส่เวลาให้กับอ่าพนักงานคนนี้นะครับเป็นช่วงเวรเย็นก็คือสามโมง อ่ะสามโมงเอ้ยสี่โมงแล้วกันนะครับสี่โมงถึง สองทุ่มเอ้ยถึงสี่โมงถึงเที่ยงคืนนะโอเค จริงๆเกมนี้เราสามารถเรียกว่าเปลี่ยนมุมกล้องได้ด้วยนะเออมันเปลี่ยนมุมกล้องนะ นี่เป็นมุมกล้องแบบนี้เลยครับ cinematic นี่โอ้สวยๆเลยสวัสดีเจ๊ โอ้ยนี่คือสวยนะเนี่ยเจ๊โอ้ยแล้วกันมุมกล้องมันปรับยากครับ สนใจโจโจ้ไหมเออกลับไปมุมกล้องเดิมดีกว่ามุมกล้องนี้มันบังคับยากนะครับนะโอเค เสิร์ฟให้ลูกค้าโอ้แก้วละยี่สิบสี่เหรียญเลยเหรอกินร้านนะครับนะเจ๊ ขอบคุณครับนะ เกมก็จะไปเล่นชิลๆแบบนี้เลยนะครับผมคิดว่าอาจจะถูกใจใครหลายคนก็ได้นะที่เป็นสายแบบว่าร้านกาแฟเนาะนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยเนี่ยโอ้โหเอา เราต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยนะโอ้โหถ้าเราซื้อต้นไม้มาตกแต่งร้านนะครับต้องให้ต้นไม้มาสดใสเฮ้ย คนนี้กินโจโจ้ครับ โอ้นี่เราสามารถเรียกว่าเหมือนอ่ากดดูนะครับว่าลูกค้าเราเนี่ยมีลักษณะนิสัยยังไงนะครับแล้วเขาให้คะแนนรีวิวเรายังไงด้วยนะครับนะเออถือว่าเป็นเรื่องเกมที่ละเอียดนะ ดูเขากินโจโจ้อ่ะคนเนี้ย แสดงว่าเขาชอบนะที่ผมชงอ่ะ เอ้าแล้วทำไมกลับบ้านเหรอโอ้นึกว่ากินร้านนะครับกลับบ้านนี่เองนะ ไม่ทราบว่าคุณอร่อยหรือเปล่านี่อร่อยค่ะ รสชาติก็ดีนะเฮ้ย โจโจ้ขายดีครับ คุณ โจโจ้อร่อยนะเมื่อกี้คนที่ซื้อก็ออกไปเมื่อกี้นะครับ อร่อยนะโอ้ยผมก็ลองกินหน่อยละกันนะชื่อมันการ์ตูนดีโอเคไม่มีปัญหาไอ้หนุ่มนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ พี่อะไรไงร้านผมสกปรกร้านสกปรก ทำความสะอาดโอ้เราต้องทำความสะอาดร้านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับนะก็ถ้าร้านมันสกปรกเราก็ทำความสะอาดไปนะครับ ร้านเราจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็คือคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะ บริหารไม่ทันนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยลูกค้ามันก็จะหมุนเวียนเราก็ต้องเสียเวลาจ้างบาริเตอร์นะเฮ้ยบาริต้านะครับนะเออ เจ๊เดินทะลุโต๊ะทำไมเนี่ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้วไงมันออกเวรครับ เราต้องปิดร้านอย่างนั้นน่ะ ปิดร้าน เอ่อถ้าเราปิดร้านนี่เรา เราปิดร้านดิเราต้องปิดร้านครับ ออกจากร้านให้หมดอ่าเรียบร้อยมันลบคะแนนเราเลยโว้ยเฮียยังกินไม่หมดเลย <laughs> เออโดนคะแนนลบรีวิวแน่เลยนะครับนะเออโอเค โอ้โห ชิบหายแล้วคือ เราต้องบริหารเวลาดีนะคุณผู้ชมนะผมว่านะก็ คือ พนักงานเราเนี่ยถ้าเราอยากทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยคือมันต้อง วนครบกะ ใช่ไหม โอเค เจ็ดโมงแล้วนะครับเปิดร้านอีกรอบนึงเรียบร้อยร้านเปิดแล้วครับลูกค้า เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามากินได้นะครับพี่หิวไหม พี่น่าจะหิวข้าวนะดูทรงแล้วนะครับนะ เอสเปรสโซ่เหรออืม ถือว่าเป็นรสนิยมที่ดีนะครับกินเอสเปรสโซ่ตอนเช้านะครับ โอ้ น่ารักจังเลยนะครับ สวัสดีเฮ้ยเขามองตาผมด้วยว่ะ ตาก็ตามมาประสาน เอ้าตาแข็งนะคุณนะ อ๋อเขากำลังจะไปทำงานแหละดูทรงแล้วนะครับก็น่าจะเป็น feel แบบว่าแวะเข้ามากินซื้อกาแฟนะครับนะ จอร์ดี้คาเฟ่ยินดีต้อนรับครับนะเอออุ้ยมาแล้วลูกค้าคนหนุ่มครับอุ้ยคนนี้ไม่เคยเข้าร้านเราเลยเนี่ยส่วนมากผู้ชายชอบกินโจโจ้นะเอาจริงอะ แสดงว่าโจโจ้มันฮอตอยู่แล้วนี่เมนูที่ผมทำเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ไม่ไม่แย่นะ สวัสดีครับคนนี้ คนนี้เดินมาแนวเลยครับโอ้โหโจโจ้อีกแล้วอะรสนิยมคุณดีนะการเลือกกินกาแฟเนี่ยเออ ขอ feedback หน่อยได้ไหมโอ้กาแฟมันก็เข้มข้นดีนะครับ ได้กลิ่นของนมเย็นแล้วก็รสเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้นโอ้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับโอ้กินเอสเปรสโซ่เนี่ยพี่เขาลำอะไรวะนะ ดีดเหรอ พี่ดีดเหรอครับ <laughs> พี่เอียงไม่อยู่เลยนะเฮ้ย เฮ้ยพี่เขาดีดป่ะวะนะเออกินร้านนะครับโอ้พี่อย่าเดินทะลุโต๊ะดิ โอ้โหแม่งเดินไม่สุดไม่เอาอะไรเลยครับโอ้พี่เขาอินดี้แบบเขานั่งคนเดียวเลยครับ นี่เขาเรียกว่าโต๊ะ วี ไอ พี นะพี่เขานั่งโต๊ะ วี ไอ พี เลยนะในดูทรงเนี่ย เออพี่เขาอินดี้จัดเลยว่ะนะครับนะก็เรียกว่าเป็นโต๊ะที่สำหรับคนที่ชอบมาคนเดียวรักสันโดษนะครับนะ อร่อยไหมครับพี่ชาย อุ้ยแฟนเขามาตามนะพี่แฟนพี่ปะเนี่ย พี่แอบมากินกาแฟเหรอนัดชูไว้หรือเปล่าเออ ไม่ได้นัด พี่ไม่มีแฟนนะน้อง พี่อ่ะอุนจาบี้เพย์บอยไอ้หนูเออขอบคุณครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับงั้นสำหรับวันนี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะเพราะมันเป็นตัว demo นะครับผมก็คงไม่อยากจะไปเล่นเยอะนะก็มีประมาณนี้โดยรวมแล้วที่ผมอ่ะเล่นให้ดูเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่ตอนนี้มันยังสามารถทำได้นะครับเพราะมันยังเป็น demo นะครับตัวเกมเต็มเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้ารอปล่อยมาอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับนะโอเคครับสำหรับที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Jordyy Motherfucker วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.